นี่คือเส้นนมจีนนะคะเส้นนมจีนนี่ น่าจะเป็นของ เวียดนาม เพราะว่าไปซื้อของที่ร้านตูกวนเป็นร้านเวียดนามเส้นก็น่าจะเป็นเส้นนมจีนเวียดนามนะคะวันนี้กินนมจีนน้ำแกง ปลา ไส้หัวกระชายแล้วก็ ลูกชิ้นนี่คือน้ำแกงนมจีน น้ำแกงปลาน้ำแกงไส้หัวกระชายทำไว้นานแล้วใส่ตู้เย็นใส่ดิบไว้แล้ววันนี้อยากกินก็เลยเอามาตั้งไว้ให้มันละลายก่อนแล้วเดี๋ยวก็อุ่น วันนี้กินง่ายๆกินนมจีนแล้วก็ทอดมัน เรียกว่ามันเลื่อยอยู่ก็กินขนมจีนทอดมันแล้วก็ไข่ต้ม น้ำแกงนมจีนนะคะนี่น้ำแกง น้ำยาปลา ใส่กระชายใส่ลูกชิ้น นะ กำลังเดือดน่ากินเลย แกงขนมจีน อันนี้คือขนมจีนนะคะขนมจีนที่ เมื่อเป็นเส้นเดียวเลยในถุงก็นำมาลวกแช่ก่อนแช่สัก5 นาทีแล้วก็นำมาลวกอีก5 นาทีนะคะมันก็จะได้เส้นแบบนี้ ผักนอขนมจีนนะคะอันนี้คือแตงลูกแตงกวานะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นแตงกวาเมืองนอกเลยนะคะมันจะมีแตงกวาขนาดเล็ก นี่มันก็คล้ายๆบ้านเรานะแต่ว่าลูกมันลื่นนะคะ อันนี้แตงกวาลูกใหญ่ แตงลูกใหญ่ที่นี่ผักทุกชนิดก็คือกินได้เลยไม่ต้องล้างนะคะ แต่ว่าป้าตุ้มมันน่าจะชินกับการล้างก็คือล้างแต่ว่าจริงๆไม่ต้องล้างคือสามารถที่กินได้เลยไหมก็จะแพ็คเรียบร้อยเลย ก็จะแพ็คพลาสติกไว้เรียบร้อยของเขา นี่คือลูกแตงซื้อมาโน่นมจีนแล้วก็ผักกาด กรอบบ้านเราไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่นี่คือน่าจะเป็นผักกาดกรอบนะคะ หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะนมจีนลวกเสร็จแล้วเส้นก็แห้งแล้ว ตอนนี้ได้เตรียมไข่กับทอดมัน นะคะกิน ขนมจีนบ้านๆเลย เราก็ผัก นะคะ ในขนมจีน มีลูกชิ้นปลาด้วย นะกินขนมจีนกับ น้ำแกงปลาลูกชิ้นปลานะคะ มากินขนมจีนกัน เบื่อข้าวค่ะวันนี้เบื่อข้าวมากๆก็เลยมาจะกินขนมจีน เบื่อ แต่ขนมจีนน่ะกินบ่อยๆไม่ได้มันเป็นโรคกระเพาะมัน ทำให้ปวดท้อง จะชิมไม่ได้นะว่าอร่อยไหม ชิมให้ดู ไม่ค่ะด้วย โน้ตไป มันกุ้ง ไข่ต้ม ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มาอยู่เมืองนอกนี่ไม่อด มีอาหารไทย หมดเลย น่าว่ากินได้กินได้กิน ร้อยบันเราล่ะ บันเราบางทีกินน้ำจีนเนี่ยมีแต่มันกุ้ง นะคะไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ภาษาดัตช์เรียกว่าไอ ไอถ้าไข่ได้เรียกว่าไอเรน ลงมาไอเรน ไอร้อยเปื่อนเปื่อนเนื้อ ร้อย อันนี้ ผักกาด ผักกาดกรอบ ผักกาดที่มันเป็นหัว มันเป็นหัวมันกับ มันหัวมันกับกะหล่ำปลีแต่ว่ามันไม่ใช่กะหล่ำปลี มันกรอบร้อยหวานเนื้อหวาน มันเนื้อมันหวานมันผักกาดตอนมันเราแต่ว่านี่มันเป็นลูกมันกะหล่ำปลี หวานมาก อยากไหม มากินขนมจีนกับป้าตุ้มคนนคร ร้อย อร่อยมากๆเลย กินไหม ทอดมัน จริงๆมีตัวเกี๊ยวนะ ถั่วเขียวเนี่ย มันบ้านเราอะถั่วเขียวมันก็ทำถั่วงอกอะ แต่ว่าไม่ได้มีเคยกินขนมจีนแบบนี้ก็เลยไม่ได้แช่ ถั่วเขียวมันต้องแช่เวลาเป็นวันอะ เป็นคืนสองคืนว่ามันได้กินนะ ถั่วเขียวดีร้อย มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง กินถั่วเขียว พวกไอ้กินถั่วเขียวแช่น้ำก็คืออาจารย์จารุวรรณ อาจารย์จารุวรรณนี่แกสอนถ้าปาเต็มเดียวกันมาก่อน แกสอนให้กิน ก็เลยติด ก็เลยไปซื้อมา เนี่ย ถุงใหญ่เลย แช่กินได้ครั้งเดียวก็เหลือเท่านี้ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้กินเพราะว่าไม่ได้แช่ เดี๋ยวครั้งหลังจะแช่ถั่วเขียว แต่ว่าถั่วเขียวนี่บางทีทำข้าวยำกิน ก็กินข้าวยำกันด้วย นี่คืออาจารย์จารุวรรณสอนให้กินนะ อาจารย์จานะ นี่คือมาอยู่นี่ก็ยังทำด้วย